ชีวภาพ พี จี พี อาร์ ทู คือปุ๋ยชีวภาพ พี จี พี อาร์ สำหรับข้าว ประกอบด้วยเชื้อแบคทีเรียที่มีชีวิต สอง สกุลคือ หนึ่ง อะโซสไปริลลัม สอง บูเคอเดอเรีย เชื้อดังกล่าวมีความสามารถในการตรึงไนโตรเจน ละลายธาตุอาหารพืช ผลิตฮอร์โมน ช่วยเพิ่มการเกิดรากพืช ช่วยเพิ่มการดูดน้ำ และธาตุอาหารให้กับพืชนั่นเอง ก่อนใช้เราต้องทำการวิเคราะห์ดินในพื้นที่ที่เราจะปลูกพืชซะก่อน เพื่อให้รู้อัตราการใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมในแต่ละพื้นที่นั้นๆ
ปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อยด้วยนาโนเทคโนโลยี ปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อยมีหลายชนิด แต่ชนิดที่เป็นที่นิยมจะประกอบไปด้วย ธาตุอาหารพืชหรือปุ๋ยที่ละลายน้ำได้ดี ซึ่งจะถูกเคลือบด้วยสารโพลิเมอร์ชนิดที่ไม่ละลายน้ำ กลไกการปลดปล่อยของปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อยจะมีทั้งหมด สาม ระยะตามหลักการแพร่ คือ ระยะแรก น้ำจะผ่านชั้นสารเคลือบซึมเข้าสู่เม็ดปุ๋ย ระยะที่สอง น้ำที่เข้าไปจะละลายอยู่ภายในสารเคลือบ และระยะที่สาม ซึ่งเป็นระยะสุดท้าย ปุ๋ยที่ละลายจะเกิดแรงดันภายใน ทำให้เกิดการปลดปล่อยโดยการแพร่ ปัจจัยที่มีผลต่อการปลดปล่อยจะมีด้วยกันสองปัจจัยหลัก คือ สภาวะแวดล้อมและเม็ดปุ๋ย ด้านสภาวะแวดล้อมจะประกอบด้วย ความชื้น อุณหภูมิ และชนิดของจุลินทรีย์ในดิน ขณะที่เม็ดปุ๋ยก็จะขึ้นอยู่กับชนิดและความหนาของชั้นสารเคลือบ ปุ๋ยควบคุมการปลดปล่อย ด้วยเทคโนโลยีของเรา เราได้พัฒนาชั้นสารเคลือบชนิดนาโนคอมโพสิต ที่ผลิตจากวัสดุฐานธรรมชาติ เพื่อให้ได้ชั้นเคลือบที่มีความแข็งแรงขึ้น และสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพ เพื่อให้การปลดปล่อยธาตุอาหารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เรายังได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีการกักเก็บธาตุอาหารเสริม เพื่อให้พืชได้รับสารอาหารที่จำเป็นอื่นๆได้อย่างครบถ้วน โดยสามารถออกแบบการปลดปล่อยธาตุอาหารเสริมได้อย่างเหมาะสม และตรงตามความต้องการของพืชได้อีกด้วย
และมีผลงานหนึ่งครับ เป็นการนำทลายเปล่าจากปาล์มน้ำมัน เมื่อมารวมกับขนไก่แล้วจะเป็นอะไร ติดตามได้ในรายการเกษตรก้าวไกลกับสวกกันเลยครับ หลายชุมชนทางภาคใต้ของประเทศไทยได้หันมาปลูกปาล์มน้ำมันมากขึ้นนะครับ โดยชาวบ้านมีการใช้ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลงในปริมาณมาก เพื่อเร่งผลผลิต เกิดปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดิน และสภาพแวดล้อมเป็นอย่างมาก อีกทั้งเมื่อทลายสดเข้าสู่โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มทำให้มีวัสดุเหลือทิ้งจากกระบวนการนี้ นั่นก็คือทลายเปล่านะครับ รวมถึงชุมชนใกล้เคียงมีอาชีพเลี้ยงไก่ มีขนไก่เหลือทิ้งจำนวนมาก ดังนั้นจึงเกิดความคิดที่จะนำทลายเปล่าปาล์มน้ำมัน ซึ่งมีแร่ธาตุสูง มารวมกับขนไก่ที่มีโปรตีนสูง ผ่านกระบวนการบดให้มีขนาดเล็กลง และหมักด้วยจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ ให้ผลลัพธ์เป็นองค์ประกอบของธาตุอาหารพืชที่ดี กลายเป็นปุ๋ยอัดเม็ดชีวภาพ นับเป็นการนำวัตถุดิบเหลือใช้ทางการเกษตร กลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ